สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกันอีกรอบนะคะ วันนี้เราจะมาทำไก่อบน้ำปลานะคะพริกไทยนะคะ นี่เราก็ซื้อปีกไก่มานะคะ ส่วนผสมเราก็มีผงอร่อยนิดนึงพริกไทยนิดนึงแล้วก็น้ำปลานะคะ นี่เดี๋ยวเราก็เข้าเตาเวเอ่อไมโครเวฟสักห้านาทีดูก่อนนะคะ ว่าจะสุกไหมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะดูหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เราเวฟแล้วนะคะสิบนาทีนะคะ ดูว่าหน้าตาน้องจะออกมาเป็นยังไงนะคะเนาะท่านผู้ชมค่ะสิบนาทีผ่านไปแล้วนะคะ โอ้จะดูเป็นยังไงนะคะท่านผู้ชมโอ้โหท่านผู้ชมทายสิคะว่าสุกไหมคะอุ้ยมันร้อนหลายเนาะว้ายมันร้อนมากค่ะหน้าตาน้องจะเป็นอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมดูสิคะดูควันสิคะ เมนูนี้คือปีกไก่น้ำปลาพริกไทยค่ะ น่าทานไหมคะมาทานด้วยกันนะคะ บ้านไหนมีเตาไมโครเวฟนะคะ ก็เอาเข้าเวฟได้นะคะ ตั้งเวลาไว้สิบนาทีนะคะ อันนี้โยก็ตั้งเวลาไว้สิบนาทีนะคะ ดูสิคะ เดี๋ยวจะไหม้หรือสุกไม่รู้นะคะท่านผู้ชมค่ะ น่าทานไหมคะ ไก่น้ำปลาค่ะวันนี้เมนูของเราวันนี้นะคะ ปีกไก่น้ำปลานะคะ ดูสิดูควนน้องเขาขยงฉงเฉงนะคะ ดูสิคะโอ้โหสิบนาทีนะคะท่านผู้ชมสิบท่านผู้ชมว่าสุกหรือยังคะมันก็เหมือนน่าจะสุกแล้วนะเนาะ ตอนนี้อ่าเราอบไปแล้วนะคะสิบนาทีเนาะเดี๋ยวเราลองอบอีกสักสามนาทีนะผู้ชมเนาะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนแรกเราเอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะสิบนาทีนะคะ แล้วตอนนี้ก็กลัวไม่สุกค่ะ คุณนายแม่เขาบอกว่ากลัวไม่สุกนะคะ ก็เลยต้องเพิ่มอ่าเอาเข้าไมโครเวฟอีกสามนาทีค่ะ เท่ากับเป็นสิบสามนาทีนะคะท่านผู้ชม ดูว่าเป็นยังไงนะคะ ดูหน้าตาน้องจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวจิ้มจิ้มดูก่อนนะคะ อืมอุ้ยควันขยงชงเฉงเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะอุ้ยเป็นจะแซ่บนะคะท่านผู้ชมค่ะดูสิเนาะเท่ากับเป็นสิบสามนาทีนะคะเนี่ย นี่ค่ะ หน้าตาน้องก็สุกแล้วค่ะสิบสามนาทีเนาะ เท่ากับเราเวฟไปนะคะสิบสามนาทีนะคะ เมนูวันนี้ก็คือ ปีกไก่น้ำปลาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นจะแซ่บตะนัวนะคะ โอเคนะคะท่านผู้ชม บ้านใครมีเตาไมโครเวฟนะคะ ก็เข้าเวฟไปเลยนะคะ สิบสาม นาทีนะคะเนาะ โอเคนะคะท่านผู้ชม ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ ฝากติดตาม YouTube น้องใหม่ โยจีวอนชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย